สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Art Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นของชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรที่ไพ่อยากจะบอกบ้างนะคะ ก็ใช้ไพ่ด้วยกันทั้งหมด 3 สำรับนะคะ ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะคำแนะนำพิเศษเพิ่มเติมให้นะคะ ก่อนไปรับชมคำทำนายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูโฆษณาเป็นค่าครูให้กันด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่มาเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกคนที่แวะเวียนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่6เหรียญนะคะ6เหรียญนี่เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือสลับกันก็ได้ คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือเป็นคนที่เหมือนแบบมีคนมาขอคำปรึกษานะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณเกี่ยวข้องกับการเงิน แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญทำทานเป็นพิเศษนะ ไพ่แฮงแมนนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะต้องมีความอดทนมากๆนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างให้คุณจะต้อง คิดวิเคราะห์ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ไพ่ Judgment นะคะ เป็น ไพ่วิบากกรรมนะคะ แล้วก็เป็นผล ที่มาจากการกระทำของเรานะคะ เป็นไพ่ดิสนีย์นะคะ ผลของอดีตนั่นเองเนาะ ผลของกรรมนะคะ คุณจะ มีความ เกี่ยวข้องกับพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจตำแหน่งหน้าที่การงานเลเวลสูงๆนะคะ เป็นในลักษณะ Emperor นะคะ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่อนข้าง ใหญ่โตนะคะ นักการเมือง ตำรวจทหารข้าราชการ หรือแม้กระทั่ง ระดับ ใหญ่ๆบิ๊กๆเจ้าของบริษัทประมาณนี้นะ ไพ่เด้งออกมานะคะเป็นไพ่สองเหรียญ เรามองว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์การเงินที่เข้าซ้ายจ่ายขวานะเป็นลักษณะของการหมุนเงินนะคะแล้วก็มีรายจ่ายเข้ามานะคุณจะได้รับการ support จากผู้ชายนะคะที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณนะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นสามีเป็นพ่อเป็นเจ้านายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่ที่ดีค่ะเป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถในการหาเงินเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะช่วงเวลานี้ของคุณก็ คุณทำงานเก่งนะเป็นช่วงที่จะต้องมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะงานที่เหมาะกับคุณในเดือนนี้นะ ที่โดดเด่นปรากฏขึ้นมานะคะงานที่ต้อง ถ่ายทอดความรู้ใช้เสียงใช้สื่อนะคะแล้วก็เป็นงานที่ต้อง คิด วิเคราะห์ตัดสินใจนะคะ เป็นโครงการใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะบางคนเป็นเจ้าของกิจการเป็นในลักษณะของการเอาเงินไปลงทุนนะคะซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ Tower ระวังนะระวังอารมณ์ร้อนหงุดหงิดโมโหระวังการมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะแล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ระวังเกี่ยวกับรถกับราหรือการเงินที่อาจจะมีการใช้เงินออกไปแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ไพ่ของคุณเป็นความมั่นคงเป็นความนิ่งความสงบนะคะเป็นคนที่ รสนิยมดีนะจะมีผู้หญิงที่มีเงินมีทองเข้ามา support สนับสนุนนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่อยากจะมีความสุขกับชีวิตกับครอบครัวนะคะเป็นคนที่ คิดแต่ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ความสุขของครอบครัวต้องมาก่อนประมาณนี้นะคุณมีทางเลือกเข้ามาด้วยนะคะเป็นไพ่ของคนที่ โดดเด่นในรูปร่างหน้าตานะคะโดดเด่นใน เป็นไพ่ของการ ได้พบเจอคู่นะตามที่ปรากฏขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการพบเจอคู่นะเป็นคู่ในอดีตได้ด้วยนะคะ เป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามกันมาก็ได้นะตามหลักนะคะมันเป็นไพ่ครอบครัวไพ่ของโชคชะตานำพามาให้เจอนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเป็นระดับ เจ้าของบริษัท ตำรวจทหารข้าราชการชาวต่างชาติได้นะคะแต่อุปสรรคก็อาจจะมีอยู่เช่นเดียวกันนะเป็นสภาวะที่อดทนนะคะเป็นสภาวะที่ต้องอดทนหรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะที่ผูกติด คุณขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เรามองว่าน่าจะเป็นบางคนมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับท้องระบบย่อยอาหารโรคกระเพาะอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับ ตามหน้าไพ่นะมันจะเป็นในเรื่องของ ท้องร่วงท้องเสียอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เป็นคนใจดีค่ะเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็ มีการหมุนเงินนะมีการหมุนเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนทำธุรกิจนะต้องมีการเอาเงินไปลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะต้องระวังการเสียเงินกับการซ่อมแซม ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือแม้กระทั่ง เสียเงินออกไปแบบกระทันหันก็ได้นะตรงนี้นะคะแต่ว่า สภาวะของคุณนะถ้าสมมติว่า คุณไม่ได้มีการเสียเงินนั่นก็หมายถึงสภาวะอารมณ์หงุดหงิดโมโหนะคะไพ่บอกว่า คุณอาจจะต้องมีความนิ่งสงบนะเป็น พลังงานธาตุดินพฤษภกันมาก่อนนะคะคือความหนักแน่นมั่นคงความนิ่งความอดทนนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าไพ่อนาคตของคุณดีมากนะคะเป็นไพ่ของความสุขการมีทางเลือกเป็นไพ่ของ Judgment การปลดปล่อยการเป็นอิสระการหลุดพ้นจากกรรมหรือวิบากกรรมต่างๆนะคะมันจะเป็นไพ่ของ8เหรียญตรงนี้คือคนที่มุ่งมั่นไปสู่ความมั่นคงนะคะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ งานจำพวกประเภทเหมือนแบบ งานฝีมืองานช่างงานเฉพาะทางได้หมดนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงว่าตัวตนของคุณในเดือนนี้ โฟกัสที่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะแล้วก็รอคอยการประกาศ บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะถ้าสมมติว่า คุณสมัครงานนะคะในอนาคตนะคะก็มีโอกาสที่จะได้การเป่าประกาศนะคะซึ่งเป็นงานที่เข้ามาให้คุณเลือกมากกว่า1งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารเจรจานะคะวาทศิลป์ดีมากนะคะใช้การสื่อสารจะเด่นมากๆนะคะไพ่ของคุณนะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราพูดไปคือ ในดวงนี้มีผู้ใหญ่ผู้ชายอุปถัมภ์นะคะคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะแล้วก็ ไพ่ Judgment คือไพ่ของการตื่นรู้การเข้าใจนะคะแล้วก็การหลุดพ้นนั่นหมายถึงว่า คุณอดทนมา มากๆนะคะสถานการณ์ในเดือนนี้ซึ่งในอนาคตคุณจะหลุดพ้นจากพลังงานที่มันไม่ดีนะคะนั่นก็คือการ ปลดปล่อยเป็นอิสระนะคะแล้วก็การมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ คุณ น่าจะได้รับ การ support จากคู่ของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นการ support ในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ โฟกัสที่ครอบครัวนะ มีความสุขนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเก่าๆเดิมๆวนเวียนกลับมา หรือคุณนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆคิดถึงเพื่อนเก่า แฟนเก่า หรือความรักของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของรักที่เป็นความแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่อายุต่างกันมากๆอะไรประมาณนี้เนาะเขาอาจจะเป็นคนไกลนะ คนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าถูกใจถูกจริตกันในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็ เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ บางครั้งก็หัวเสียหงุดหงิดโมโหเหมือนกันนะ แต่ขณะเดียวกันก็มีความสุขนะคะ อนาคตมันจะเป็น energy ของความสุขที่ปรากฏขึ้นมานะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ตัวคุณในเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็น energy ของ ราศีเมษกับดาวอังคารนะคะ ตรงนี้คือความ โมโหนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ให้นิ่งให้อดทนนะคะ ที่ตามที่หน้าไพ่บอกเนาะ ระวังสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับท้อง ท้องเสียท้องร่วงอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้ามีปัญหาการเงินจะมีผู้หญิงในลักษณะที่ใจดีนะคะ มีเงินมีทองเข้ามา support แล้วก็ในดวงนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะการงาน ฐานะ ชีวิตที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีความหนักแน่นมั่นคงตรงนี้นะ มาดูคำแนะนำพิเศษให้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ เหมือนรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะ ไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยพึงพอใจนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ มีความสุข เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่จะมี energy ของ Empress นะคะ คือดาวศุกร์ ความสุขนะคะ เป็นคนใจดี เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความเป็นแม่นะคะ ไพ่เดอะสตาร์เป็นคนที่เยียวยาคนอื่นได้นะคะ เป็นนักเยียวยาก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เปิดเผย เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีโอกาสได้ท่องเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำทะเลภูเขานะคะ เป็นคนเปิดเผยนะคะ มีความรักที่จริงใจนั่นเองนะคะ มาดูคำแนะนำกันนะคะ สี่ถ้วยบอกว่าช่วงเวลานี้ของคุณอย่ารีรอนะคะ หากคุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะ ได้แค่เพียงส่วนที่เขาจัดสรรให้นะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณ ดิ้นรนแล้วก็ลงมือทำตามในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ Empress นะคะบอกว่าความสุขสบายของคุณนะคะ มาจากการเงินที่มีความมั่นคงร่ำรวยในทุกๆด้านนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าถ้าคุณมีความสุขก็ แบ่งปันความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ให้กับ คนในครอบครัวนะคะ นั่นก็คืออาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณมีความทุกข์อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ให้คุณนั้นนะคะคิดบวกแล้วก็ นึกถึงคนที่เป็นแม่นะคะ หรือภรรยาก็ได้ไพ่คู่เกิดขึ้นนะ เรามองว่าคนตามหน้าไพ่นี้น่าจะเป็นคนที่ เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่อดทน แล้วก็บางครั้งหัวเสียหงุดหงิดโมโหนะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณจะต้องมีความนิ่งหนักแน่นนะคะ แล้วก็ เหมือน เป็นคนที่ใจดีนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณอ่ะหกเหรียญคือคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ให้อภัยเสมอนะคะ อะไรประมาณนี้นะ The Star บอกว่านะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องพักเพื่อทบทวนเป้าหมายนะคะ หรือโครงการอะไรใหญ่ๆ โครงการใหม่ของคุณนะคะ เพื่อฟื้นฟู เรี่ยวแรงนะ เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะได้พักนะ บางคนน่าจะเป็นช่วงเวลาของบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาพักงานก็ได้นะ เหมือนออกจากงานนะคะ อยากลาพักร้อนก็ได้นะคะ หรือได้ไปท่องเที่ยวนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เยียวยาฮีลลิ่งตัวเองนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า คุณออกจากงานนะ ก็อาจจะ ใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะกว่าคุณจะได้งาน แต่ถ้า คุณนะคะ อยากที่จะ สมัครงานหางานอยู่นะคะ มีโอกาสว่าเพราะว่าไพ่อนาคตของคุณเนี่ย เป็นไพ่ของการ ลงมือทำนะคะ การเป่าประกาศ คุณจะมีทางเลือกเข้ามา แล้วคุณจะได้รับความสุข จะเป็นงานที่คุณถูกใจนะคะ หรือเป็นงานที่มาในลักษณะแบบ สองงานสามงานให้คุณได้เลือกอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีผู้หญิง มีผู้ชายนะคะ ที่คอย support สนับสนุนคุณอยู่อาจจะเป็น เจ้านายผู้หญิงเจ้านายผู้ชายก็ได้นะคะ ซึ่งโดดเด่นขึ้นมาบริษัทที่มีความมั่นคงต่างชาติก็ได้ หรือแม้กระทั่งงานราชการก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ งานที่ต้องใช้เสียงใช้การสื่อสารนะคะ ใช้วาทศิลป์ประมาณนี้นะโดดเด่นนะคะ แล้วก็อีกงานประเภทหนึ่งก็คืออาจจะเป็นประเภท งานรับเหมาก่อสร้างงานประมูลงานเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหา ประมาณนี้นะคะ โอเค เราจะมาดูคำแนะนำจาก ไพ่พระพิฆเนศนะคะ คุณได้คำแนะนำนะคะ คุณจะได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหาให้ขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษาจากผู้รู้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่า คนที่คุณ เคารพนั่นเองนะคะ ให้ขึ้นจัดลำดับความสำคัญค่ะ คุณอาจจะมีการวางแผนชีวิต แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้มากขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่ 33 ก็คือคำแนะนำเนาะ คุณจะได้รับการแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์นะ อีกใบนะคะ ไพ่ขึ้นความสุข คุณจะได้รับความสุข นี่เป็นไพ่ Empress นะคะ อนาคตของคุณคือมีความสุขมากนะ 10 ถ้วยครอบครัวความสุขนะคะ มีความสุขมากๆ นี่ก็อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ มีเงินมีทองนะ แล้วก็อาจจะหมดเงินไปกับการ take care ดูแลคนอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็หมดเงินไปกับการซื้อของกินของใช้อะไรประมาณนี้นะ ถ้าในแง่ของการเสียเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นแม่นะ รักครอบครัวนะคะ ความสุขมาเต็มเลยนะ ไพ่ของความสุขนะคะ ส่วนไพ่ใบที่ 47 นี้ ไพ่กำลังจะแนะนำกับคุณว่านะคะ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรัก นั่นก็คือสิ่งที่ คุณจะลงมือทำต่อไปนี้ในแผนงานของคุณ ในอาชีพการงานของคุณนะคะ ให้คุณทำ อย่างมีความสุข ทำด้วยความรัก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มันก็คือเป็นไพ่8เหรียญตรงนี้นะ มุ่งมั่น สร้างความมั่นคงร่ำรวยให้ตัวเองนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ ไพ่อนาคตของคุณดีมากนะคะ แต่ว่าไพ่เสียหายก็มีเช่นเดียวกัน2ใบนี้นะ คือเกี่ยวข้องกับคุณจะต้องอดทนให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ปวดหัวเกี่ยวกับท้องนะ ที่เราพูดไปก็คือให้ระวังสุขภาพนะคะ แล้วก็การสะดุดหกล้มหรือว่าการขับรถขับราอะไรประมาณนี้นะคะ อุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นในลักษณะของการ จับจ่ายใช้สอยเงินเสียเงินไปแบบกระทันหัน อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยรวมนะ ไพ่ใหญ่ๆ ไพ่ดีมาก ไพ่แห่งความมีชื่อเสียง ไพ่ของความสุข ความมั่นคง ความหนักแน่น ไพ่ของการมีทางเลือกเข้ามาดีๆนะคะ คุณจะได้รับอิสระ มีความสุขนะคะ แล้วก็ปลดปล่อย พัฒนาการทั้งหลายนะคะ เป็นไพ่ของอนาคตนะคะ ที่ค่อนข้างออกมาดีมากๆเลยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ